จะเป็นยังไงเมื่อเราถูกปล่อยทิ้งที่กลางทะเลทรายและต้องประกอบรถเพื่อหนีออกจากที่นี่ แต่ทว่าในการประกอบรถครั้งนี้ของเราต้องมาเจอกับชาวบ้านคุณลุงที่อยู่กลางทางคลุ้มคลั่งคอยไล่จัดการเราอยู่ตลอดเวลา และอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดทริปในการเดินทางครั้งนี้ เราไปดูกันว่าไอ้นั้นจะไปได้ไกลขนาดไหน ไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับไอกันอีกแล้วนะคะทุกคนนะคะก็วันนี้เราติดอยู่ท่ามกลางทะเลทรายนะคะทุกคนแต่ว่าการที่เราจะหนีออกจากทะเลทรายนี้ได้เราต้องทำการประกอบรถนะคะทุกคนเนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนว่าเป็นยังไงอ่าโอเคแหมประตูนี้ก็เปิดยากเหลือเกินดันดันออกอ๋อดันออกจับนี้ปุ๊บแล้วก็ลูดมองลงใช่ปะเป็นการดันออกทำไมทำให้มันยุ่งยากจังเลยอ่ะเออไหนดูซิโอ้โห my god oh my goodness นี่รถหรืออะไรทำไมสนิมเขรอะอย่างนี้เอออันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราจะต้องเอ่อหาอ่าประตูมาใส่ก่อนใช่ปะโอเคใส่ประตูก่อนกึ๊บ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 ใส่ประตูอึ๊บประตูข้างไหนอะเอ่อแป๊บนึงนะข้างนี้ใช่ไหมอึ๊บใช่ไหมใช่ประตูข้างนี้ไหมไม่ใช่หรอแล้วประตูข้างไหนอะใส่เข้าไปเอ้ยเอ้ยไม่ได้จะนั่งโอ้เอาล้อมาใส่ก่อนก็ได้เออล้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 อใส่ล้อก่อนใส่ล้อก่อนแต่ว่าเกมนี้มันต้องเล่นหลายคนทุกคนเออด้วยความแบบเรา solo player เนาะเออเล่นคนเดียวก็ได้ไม่แคร์โอ๊ยตายแล้วเฮ้ยมี stamina ด้วยเออแกว่าไม่ได้นะมีความหิวด้วยเออโอเคล่ะโอ๊ยเสียงโอเคล่ะล้อรถเราใส่เสร็จแล้วอ้าวล้อรถก็อยู่ตรงนี้แหมวิ่งไปหลังบ้านซะไกลเลยโอเคแล้วก็ใส่เครื่องลงไปอ่าใส่เครื่องที่หน้ารถอึ๊บอ่าแล้วก็ไออีกมีอะไรใส่อ่ะไฟรถโอเคใส่ไฟหน้ารถไปอีกหนึ่งอ้าวใส่ไม่ได้เหรอใส่ไฟหน้ารถโอเคอีกหนึ่งใส่เข้าไปไฟหน้ารถอีกหนึ่งโอเคปึ๊บโอเคใส่เข้าไปมีห้องเหมือนมีห้องด้านล่างด้วยปะเมื่อกี้มันมีรูตรงนี้อ่าโอเคโอ้โหเมาส์เร็วมากนี่ไงประตูโอ๊ยมีรูปแมวเออมีรูปแมวน้อยน่ารักตรงนี้โอ๊ยประตูเออติดอยู่นั่นแหละทำไมแกฉันเกลียดเกมแบบที่แบบว่าแขนมันยืดๆแล้วมันไม่ตามเราเนี่ยใส่ไงอะโอเคใส่ได้แล้วหนึ่งอึ๊บโอเคใส่ใส่อีกใส่อีกใส่อีกใส่เข้าไปอีกใช่ไหมอึ๊บโอเคได้อีกแล้วอันหนึ่งอึ๊บมาอันนี้อันนี้ต้องฝั่งนี้แน่ๆเลยอึ๊บโอเคอ่าฝากระโปรงรถเดี๋ยวค่อยใส่ละกันไปเอาประตูก่อนอ่าใส่ใส่โอเคเรียบร้อยแล้วก็เอ่ ขัดรถหน่อยไหม ขัดรถ ขัดรถ โอ้ยรถ โอ้โห สะอาดเอี่ยมอ่อง ประตูสี ประตูแบบสีแดง รถสีเทา โคตรแมทกันเลย หาอะไรไปปิดหน้ารถก่อน อันนี้ใช่ไหมอ๋อหม้อน้ำ หม้อน้ำ หม้อน้ำ ลืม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 เลย อย่าลืมใส่หม้อน้ำนะจ๊ะ โอ้ย ใส่ยากเหลือเกิน ใส่ไงอะเอ้ย ใส่ ใส่เข้าไป เออ นี่ เหลืออะไรอีก โอ้ย ตายแล้ว แล้วก็เหลืออันสุดท้ายก็คือน้ำมันรถใช่ไหมแป๊บนึงเราขอใส่พวกตะกงตะแกรงก่อน เพื่อรถเราจะได้แบบว่ามีความแบบเป็นรถที่สมบูรณ์มากกว่านี้ โอเค แล้วก็ฝากระโปรงรถ อ่า นี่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 ฝากระโปรงหน้ารถ อันนี้ของหน้ารถไหมอ่า ของท้ายรถ อันนี้ก็น่าจะเป็นของหน้ารถเพราะมันอันใหญ่กว่าเดิม มาใส่ ฉันจะได้แบบขับรถไปเที่ยวทะเลทราย โอ้ย ไม่ใช่ อึ๊บ โอเค อึ๊บ โอเค อุ้ย รถฉัน เออ อายุ ยี่สิบห้า มีรถแล้วค่ะ ไฟฉายหนึ่งอัน อันนี้เราควรเก็บไว้ไหมทุกคน อันนี้เราควรเก็บไว้ อึ๊บ ติดมันติดรถได้ไหมอะ อันนี้น่าจะติดรถไม่ได้นะทุกคน แป๊บนึงนะ เอาอันนี้ออกก่อน เผื่อเราจะได้เอาของมาใส่ เออ โอ้โห เกมมันทำไมเกมควบคุมยากจังเลย โอเค แล้วก็วางตรงนี้ อ่า มันด้านล่างจะมีกระเทียมด้วยใช่ไหม garlic garlic โอเค อันนึง ปาไปกี่นาที ปาไปสิบกว่านาที รถฉันยังไม่ได้ออกเลยค่ะ มีรูปเจ้าแมวคิรี่ตัวนี้ไปด้วย โอ้โห เซ็กซี่ไม่ไหว โห ดูรูปทุกคน ไม่เอา เอาแมวดีกว่า ฉันคิดว่าฉันเอาแมว แต่รูปนั้นก็น่าแบบ น่าจะเป็นแบบโชคลาภให้เราได้ เออ ทุกคน ไหนๆก็มันไม่มีใครใช้รูปนั้นอยู่แล้ว ว้าย ก็เราก็เอาไปด้วยเลยปะ เออ นี่กดแซดติดไปด้วยเลย เอารูปนี้ด้วย รูปนี้ด้วย เออ รูปนี้แหละสิริมงคลที่สุดแล้ว น่าเซ็กซี่มาก ยั่วเพจมากค่ะ ยั่วเพจ อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ มันต้องหันหน้า อ่า อ่า ติดหน้ารถเลยปะ ฟีลแบบเหมือนมีคนมานั่งกับเรา อ่า เออ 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 จะติด จะติดรถยังไง เอาใหม่ ลงไป ก็กดขึ้นมา เออ โอเค แล้วก็กดแซดติดรถ ไหนดูสิ เซ็กซี่มาก โอเค ไม่มีอะไรแล้ว เราก็เติมน้ำมันแล้วเราก็สามารถออกเดินทางได้ เอช โอเค เราควรเอาอาหารติดไว้กับรถนะคะทุกคน กันไม่ให้แบบมันหลุดออกจากรถเรา เอ๊บ โอเค ติดเข้าไป แล้วก็เอาน้ำมันรถมาเติม ผ่านมาไปสิบกว่านาทีทุกคน ฉันยังไม่ทันได้ออกจากบ้านค่ะ ฉันเพิ่งจะประกอบรถเสร็จ เออ งงไม่ไหวค่ะ เก้าลิตร โอเค ได้ทั้งหมดทั้งเก้าลิตร เราเอานี้ติดไปด้วยดีกว่าเผื่อได้ใช้งานเนาะ โอเค ขอดูก่อนสิ ขอเช็คค่าเช็คของกันนะ โอ้ยมีแฮมเบอร์เกอร์ เอ้ยไม่ใช่ มีขนมปัง ตรงนี้ อย่าลืมมาติดรถไปด้วย เพราะว่าเราต้องใช้กิน เออ แล้วก็โอ๊ยมีปืนตรงนี้เรามีโรบอกอยู่แต่เราไม่อยากใช้ปืนมันจะเป็นการโกงเกินไป ไม่มีอะไรแล้วล่ะทุกคนปะ Let's go ออกเดินทางไปกันเลย มาได้เวลาขึ้นรถแล้วค่ะ โอเคเปิดประตู เปิดประตูอึ๊บโอ้แกประตูเปิดยากเออโอเคขึ้นรถอึ๊บเข้าไปสตาร์ทตาโต้ไปกันเลยค่ะแป๊บนึงนะโอเคไปดูซิวันนี้ว่าเราจะไปได้กันกี่เมตรนะคะเพื่อนๆเนาะโอเคไปกันเถอะค่ะไปกันเลยค่ะ let's go โอเคโอ้ยเช้าที่สดใสกับการออกรถเที่ยวที่เมืองทะเลทรายนะคะทุกคนเนาะโอเคไปโอ้โหระวังก้อนหินด้านหน้าระวังก้อนหินด้านหน้าขับรถไปหาผู้ชายก่อนนะคะเออ <laughs> ขับรถไปหาผู้ชายค่ะตะละตะลามากไปค่ะไปค่ะ let's go let's go ขี่ตรงไปขี่ตรงไปขี่ตรงไปค่ะเราต้องเช็คพวกตรงนี้ด้วยปลาหม้อน้ำหม้ออะไรนี้ด้วยนี่ไงตรงนี้มีบ้านจริงๆด้วยอ่าเราต้องจอดรอไหมจอดก่อนนะคะจอดแป๊บนึงจอดอีโอเคโอเคดับรถค่ะแล้วก็โยกคันโยกขึ้นเปิดประตูโอเคออกออกไงล่ะโอเคออกอืมหิวข้าวทุกคนกินก่อนโอเคสวัสดีค่ะเอ่อมีคนอยู่ไหมคะ Help me please โอ๊ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอุ้ยคุณลุงคลุ้มคลั่งคุณลุงขอดูแบบเหมือนจะมาไล่เราทุกคนทำไงอ่ะ โอ๊ยเดี๋ยวจะมาทำอะไรกับบ้านฉันน่ะ ไม่ได้มาทำค่ะเดี๋ยวก่อนคุณลุงคะคุณลุงคุณลุงคุณลุงใจเย็นค่ะใจเย็นไม่มีน้ำมันไม่มีอะไรเลยบ้านนี้ไม่มีอะไรเลยฮัลโหลแกเดี๋ยวฉันต้องล่อล่อคุณลุงโอ้โห stamina หมดแกฉันโดนลุงตีแน่ฉันโดนลุงตีแน่โอ้โหไม่ตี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 นะคะโอ้โหหนูสวยขนาดนี้ยังกล้าตีหนูอยู่เหรอคะโอ้ยมันขึ้นโอ้ยลุงกลองใส่หน้าเราอายเมียวเห็นนะคะคุณลุงคุณลุงอย่านะคะเอารูปนี้มา <laughs> ฟาดฟาดลุงฟาดลุงฟาดฟาดอีอี <laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวก่อนคุณลุงคะคุณลุงคะเราค่อยๆคุยกันค่ะทิ้งรูปก่อนปึ๊บมีอะไรไหมโอเคมีกล้วยตรงนี้หนูขอกินนะคะ <laughs> แล้วก็อะไรอ่ะนี่กล่องอะไรเตารีดเอามาทำไมอุ้ยอะไรว้ายอีลุงถุยน้ำลายใส่หน้าหนูไปไงทุเรศทุเรศมากลุงทุเรศมากเออฟาดได้ไหมเอ้ยนี่โอ้ยลุงตีเราได้ลุงพังรถเราเหรอนี่อะไรโอ้โหอากาศร้อนเหงื่อแตกโอ้โหแกมันร้อนอากาศร้อนทำไงดีอันนี้อะไรไม่รู้แหละเอามาหมดขโมยหมดไอ้แกอยู่นี่ไม่มีน้ำมันรถเลยเหรอเป็นบ้านที่ไร้ค่ามากฉันขอไปต่อดีกว่าขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถปิดประตูเราไป ยกขึ้นยกลง ลาก่อนค่ะลุงไปแล้วค่ะโหติดรถมาด้วย โอ้ปิวไปเลย เอออุ๊ยแกบ้านหลังนี้ไม่มีน้ำมันให้เราอ่ะ เอาไงดีหรือว่าเราต้องเสี่ยงไปเรื่อยๆทุกคน เออ นั่นรถคันนี้ไม่มีน้ำมันให้เรา เอ้ยบ้านหลังนี้ไม่มีน้ำมัน ไปต่อค่ะ let's go นี่ทุกคนนั่นไงบ้านอยู่นั่นนะจะถึงแล้ว เออ ถึงเถอะ เมื่อกี้เราจอดรถใกล้บ้านลุงอ่ะ เหมือนลุงจะพังรถเราเลยใช่ไหม โอ้โห ลุงอยู่นั่น อยู่อยู่นั่น อยู่นั่นนี่แกเห็นไหมอยู่บนหลังคา
ฉันเห็นอะไรบางอย่างนะมีคนมาจอดรถตรงหน้าบ้านเราด้วยแหละ
ขอปล้นน้ำมันรถหน่อยค่ะ
อย่ามาบุกรุกบ้านของเรานะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะยายเด็กบ้า
โอ้โห ลุง หนูแค่มาขอน้ำมันเองอะแกถ้าบ้านหลังนี้ไม่มีน้ำมันชีวิตฉันจบเห่เลยนะฉันบอกไว้ให้ รถฉันไปต่อไม่ได้ เอ้ย อะไรอะพายุทะเลทราย ก็หยิบกล่องมา ลุง ลุงคะ ใจเย็นค่ะ อย่าทำหนู อย่าทำหนู เอ้ยเอ้ย พายุทะเลทราย โอ้ my god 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 เราต้องหาที่หลบ โอ้โห น้ำมันก็หมดกลางพายุทะเลทรายเป็นทริปที่แย่ที่สุดในโลกเลยสำหรับฉัน ขึ้นรถขึ้นรถปิด อุ้ย ลมแรงมากค่ะ โอ้โห ลมแรงมาก ดูทุกคนน้ำมันเราร่อยหรอมาก เรามาสองบ้านเราไม่มีน้ำมันเลยฉันคิดว่าเราคงจะต้องทุลังไปอีกใช่ไหม บ้านลุงอ่ะแกมันมีกล่องแต่ว่าเราพังกล่องไม่ได้อ่ะ หาน้ำมันแล้วก็กลับเหรอ เอ้ยแกทำไมรอบนี้ทำไมรถเรามันไปได้ มันลื่นเลยอ่ะ เอ่อ ด้านหน้ามีตรงนั้นปั๊มน้ำมัน ขออนุญาตนะคะโอ้ยปั๊มน้ำมัน โอ้โห มีลุงอยู่ตรงนี้ด้วย เลยก่อนละกัน เออเอออยู่ไหนละเอานี่ไง คุณลุงคะ ขอน้ำมันหน่อยค่ะ โอ้ยลุงขอน้ำมันหน่อยไม่ได้หรือไง น้ำมันอ่ะ น้ำมันอ่ะ เราเราเข็นรถมานี่ได้ไหมโอ้ my god รถเรา สายยาวไหม สายไม่ยาว แต่ถังน้ำมันเราอยู่ตรงนั้น แกรถเราอยู่นั่นน่ะ เราทำไงดีตรงนี้ใช่ถังมีถังน้ำมันไหม โอเค นี่มีก๊าซอยู่ตรงนี้ ไปเติมได้ไหม เดี๋ยวขอเติมก่อน ถ้าอย่างน้อยมันขยับรถมาได้เราก็จะได้เอารถมาเติมน้ำมันตรงนี้ไปดูซิทุกคนตายแล้วน้ำมัน ปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้ๆ แต่ว่าเราจอดรถเลย <laughs> จอดรถเลยป้ายอุ้ย แก แก แป๊บนึงนะ ฉันไปบ้านหลังนั้น ฉันเจอของดีค่ะ บอกเลย บ้านหลังนั้นต้องมีน้ำมันสักหยดหนึ่งก็พอให้ฉันได้แบบถอยรถไปตรงนั้น โอเค อย่างน้อยคลิปนี้ยาวฉันก็คุ้มค่าแล้ววะ ร้านขายของ โอ้ย มีน้ำมัน นี่ไง โอเค มีน้ำมันตรงนี้ แป๊บนึงนะคะ หนูขอ หนูขอหน่อยนะคะ เออ ตรงนี้มีร้าน โอ๊ย โอ๊ย <laughs> แก ฉันไปขโมยของร้านเขาแล้วแบบหน้าร้านมันมีปืนยิงเราอ่ะฉันไม่เห็น <laughs> โอเคจบคลิปเลยจบเลยโอเคค่ะทุกคนก็ จบแล้วนะคะทุกคนสำหรับการเที่ยวทะเลทรายของเรารอบแรกนะคะทุกคนบอกเลยว่าแค่เราก็มาได้ไกลอยู่แต่ว่าคราวนี้นะเราเผลอจอดรถเลยปั๊มน้ำมันฟรีอ่ะเออมันก็เลยแบบว่าเราไม่สามารถเติมน้ำมันได้แล้วเราก็พลาดจุดนั้นไปเลยแล้วเราไปขโมยน้ำมันจากร้านขายของแล้วเราก็โดนปืนยิงตุยอะนะทุกคนเออแย่มากเลยการขโมยของมันไม่ดีนะคะทุกคนอย่าไปทำตามนะคะโอเคค่ะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ